สวัสดีครับวันนี้พบกับต้องพ่อน้อยมาแล้ว วันนี้ครับ มีงานครับ เตรียมงานที่ งานแต่งลูกสาวครับ เดี๋ยวค่อยติดตาม จนจบได้ครับ ไปเบิ่งได้ครับว่าวันนี้เตรียมยังไงครับ วันนี้ก็มีการแต่งฉาก ที่ที่แต่งงานมื้ออื่นครับ นี่ก็คือสร้างแต่งภาพแต่งไอ้ภาษา เพื่อที่ มีการแต่งงานขึ้นมื้ออื่นครับคือ เงี้ยนของผมเองแหละครับ คือ ต้องพ่อน้อยมาแล้วนี่นะครับ นี่แหละครับสร้างเพิ่น
สวัสดีครับ
มัน
เสร็จแล้วนะครับพ่อ
เพิ่นอยู่บ้านบุญมีครับ
ครับโยนนี่ครับ
ถ้าผู้ใดสนใจก็ ติดต่อเพิ่นได้ครับ
ครับติดต่อได้ครับอยู่ร้านมีเป็นร้านกาแฟด้วยครับร้านนอนนาคาเฟ่บ้านบุญมีครับผมเพราะว่าในร้านกับจัดแบบว่าพรีเวดดิ้งมีเซาสุดยังเรียบร้อยครับรับทุกงาน
ครับ
ครับผม
ครับครับ ขอบคุณครับที่มาจัดจ้างครับครับผมขอบคุณครับ
ครับกลับแล้วนะครับพ่อครับเรียบร้อยครับผมครับ
นะครับสากสวยงามครับ จัด ในงานแต่ง อลังการ สากเพิ่นเฮ็ดสวยงามดีครับผู้ใดสนใจก็ติดต่อเพิ่นคือจังเพิ่นเว้าล่ะครับ ว่าหน้า คาเฟ่ บ้านบุญมี อำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรนะครับ นี่ พุ่ม พุ่มดอกไม้ สองฝั่งครับแล้วก็มี สายดอกไม้ สายมะไลครับ ห้อยดอกลัก แล้วก็มี ภาพ ที่วีดิ้งมาภาพหนึ่งมันก็เรียกภาพ ที่สวยงามครับ บรรยากาศมือเตรียมงานครับ คือการเผาที่เอามา เฮ็ดซุ้มประตูครับทางนอกครับ เดี๋ยวค่อยติดตามว่าซุ้มที่เป็นจังไรครับ ก็ไปเบิ่ง ว่าแม่ครัวเพิ่นเฮ็ดอิหยังกินแหน่ครับ ว่าเพิ่นได้หยังกิน สำหรับงาน แล้วก็มีไก่ซอยไก่ ก็สิมี
ไก่ลาบไก่ก้อยไก่
ลาบไก่ก้อยไก่ มีลาบมีก้อยพร้อมละ บรรยากาศหลังบ้าน ห้องครัว ทำครัวทางนอกครับ สำหรับซุ้มทางหน้าก็สิประมาณนี้แหละครับ สวยงาม มีลูกโป่ง ซุ้มประตูหน้าบ้าน สร้างกะนี่แหละครับสร้างก็ได้ ประดับประดาตั้งแต่ เศร้าจนว่าค่ำว่าทันได้เศร้าอยู่ ก็อยากให้มันงาม สำหรับ คลิปนี้กะผู้ใดมักกะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ต้องพ่อน้อย มาแล้วเด้อ สำหรับมื้อนี้กะ สวัสดีครับ